คลิปนี้พูดถึง Oreimo เวอร์ชั่นอนิเมะอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับเวอร์ชั่นไลท์โนเวลนะจ๊ะ
เมื่อพูดถึงอนิเมะที่ผมไม่ชอบเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาจิเมเตะโนแกลโตเกียวกูรีทั้งสองภาคการละแค้นของผู้กล้าสายฮิวหรือที่เพิ่งไม่ชอบล่าสุดเลยนะครับเจ็ดบาปหญิงล้วนครับ แต่เรื่องที่ผมไม่ชอบที่สุดก็คงหนีไม่พ้น Oreimo ครับหรือน้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ชอบเรื่องนี้ก็ง่ายๆครับตอนจบ ตอนจบของอนิเมะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการปิดฉากเรื่องราวทั้งหมด การปูเนื้อเรื่องไปตอนจบก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน ตอนจบ Your Name ถ้าไม่มีการปูเนื้อเรื่องที่ดีขนาดนี้ ตอนจบก็คงไม่พิเศษ แต่ตอนจบ Oreimo ก็พิเศษเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้พิเศษเพราะว่ามันจบดีเหมือน Your Name หรืออะไรนะครับ มันพิเศษเพราะว่ามันจบได้มากเนี่ยแหละครับสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับนี่คืออนิเมะที่จบแย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลยนะ แต่ข้อจริงๆเนี่ยนะครับ Oreimo ซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นที่สองช่วงแรกๆเนี่ยผมถือว่าเป็นอนิเมะที่ดีเรื่องหนึ่งเลยนะ แต่ทุกอย่างที่ทำมามันก็พังทลายไปกับตอนจบครับผม ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมเกลียดตอนจบนี่มันก็ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าไอเคียวสุเกะเนี่ยนะครับมันปฏิเสธทุกคนที่มาขอมันคบนะครับเพื่อคบกับน้องตัวเองครับผม ซึ่งเหตุผลที่มันแย่เนี่ยนะครับนอกจากมึงคบน้องตัวเองซึ่งผิดอยู่แล้วนะครับมึงเลือกคบผู้หญิงที่แย่ที่สุดในเรื่องครับคือถ้าให้ผมไล่ผู้หญิงทุกคนในเรื่อง Oreimo มา ซึ่งมีโอกาสคบกับพระเอกคิริโนะคนที่แย่ที่สุดนะครับอันนี้คือตัดเรื่องแบบว่าคบพี่คบน้องไปเลยนะครับถ้าคิริโนะกับเคียวสุเกะไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ ผมก็มองว่าตอนจบนี้มันก็ยังแย่อยู่ดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้หญิงอีกหลายคนนะครับที่เคียวสุเกะสามารถเลือกคบได้และดีกว่าครับหนึ่งครับกลับไปคบคุโรเนโกะซึ่งสองคนนี้เนี่ยครับเคยคบกัน แต่ว่าก็ต้องเลิกกันไปนะครับเพราะว่าคิริโนะเนี่ยไม่อยากให้เคียวสุเกะมีแฟนนะครับซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ฟังได้นะครับผมไม่ได้แอนตี้คิริโนะจนแบบโอ้โหรำคาญไปทุกอย่างนะครับคิดสภาพว่าเรามีแฟนอย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่น้องเราไม่ชอบอย่างเงี้ยมันก็ลำบากใช่ไหมฮะแต่ประเด็นเลยคือว่าหลังจากที่มันเลิกกันนะครับคุโรเนโกะก็ยังดูชอบเคียวสุเกะอยู่นะและเคียวสุเกะก็ไม่ดูปิดบังกับการกลับมาคบกับคุโรเนโกะนะครับเขาแค่รอเวลาที่เหมาะสมนั่นเองเวลาที่คิริโนะจะรับได้ว่าพี่มีแฟนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งคุโรเนโกะก็พร้อมที่จะรอเวลานั้นนะครับที่จะได้อยู่กับคิริโนะแล้วก็เคียวสุเกะนะครับอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีนะครับมันก็ดูเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพี่เคียวสุเกะเขาไม่เอาคุโรเนโกะนะครับคนที่สองนะครับคืออายาเสะครับผมอายาเสะเนี่ยเป็นคนที่มาแรงในช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าเขาต้องมาดูแลเคียวสุเกะที่อ่านหนังสือสอบอะไรสักอย่างนะครับทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับแต่จริงๆถ้าจะให้มีเหตุผลไหนที่ผมไม่ชอบอายาเสะนี่คือการที่อายาเสะเนี่ยมันออกแนวสาวยันนิดหน่อยนะครับคือไม่ใช่สาวยันเดเลแบบโหกูจะมาไล่แทงคุโรเนโกะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะคือมันเป็นแค่สาวยันแบบนิดๆนะครับคือสถานการณ์มันให้อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้สองคนนี้มีโอกาสคบกันสูงนะครับเพราะว่าไอเคียวสุเกะเนี่ยนะครับมันชอบอายาเสะครับผมมึงเขียนแฟนบล็อกให้เขาอะครับมึงมีเว็บบล็อกเป็นแบบเออแฟนคลับของอายาเสะชอบไหมล่ะ นะครับแต่ว่าก็ไม่คบนะครับก็เอองงเหมือนกันนะฮะเพื่ออะไร คนที่สามคือมานามิครับผม ซึ่งมานามิเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเคียวสุเกะนะ ซึ่งตัวละครแนวนี้เรารู้อยู่แล้วแหละครับว่าเขานก แต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันพยายามจะทำให้มานามิจบโดยการเป็นตัวร้ายนะครับ นั่นแหละครับ เรื่องนี้มีตัวร้ายนะครับ แนว romantic comedy ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่มีตัวร้ายหรอกครับ คือเต็มที่ก็คือแบบนางอิจฉา ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ใช่ตัวร้ายอยู่ดีนะ แต่เรื่องนี้ครับพยายามจะให้มานามิจบเป็นตัวร้ายครับผม โดยมานามิเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำให้เคียวสุเกะนะครับเลิกออกไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะครับ และกลายเป็นแบบอยู่บ้านปกติเหมือนคนทั่วไปฮะแล้วนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้มานามิเนี่ยโดนคิริโนะเกลียดทั้งเรื่องนะครับ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยนะครับที่ทำให้คิริโนะเนี่ยไม่คุยกับเคียวสุเกะเลยนะครับเพราะเหมือนแบบผิดหวังที่พี่กลายเป็นอะไรแบบนี้นะครับคือกูถามจริงๆเถอะว่ามึงแบบมึงมองพี่มึงเป็นอะไรวะมึงต้องออกไปทำกิจกรรมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยโอเคคือยอมรับสมัยเด็กๆเราก็แบบเออชอบออกไปวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่โตขึ้นนะครับเราก็อยากมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างและคือเคียวสุเกะผิดตรงไหนครับคือผมเข้าใจได้นะว่าในวัยเด็กเนี่ยโอเคอะไรแบบนี้ก็คงเกิดขึ้นได้แบบเอออยู่ดีพี่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคิริโนะมันงอนมาจนถึงมัธยมเลยนะครับไม่รู้อันนี้ว่าเป็นแค่ผมหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าวัยมัธยมไม่ควรมีการมางอนอะไรกันแบบนี้แล้วครับคือถ้าเต็มที่จะงอนคือมันต้องเป็นเรื่องแบบเอ้ยเผลอทำของรักพังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบพี่เปลี่ยนไปเมื่อสมัยแบบเป็นเด็กกระโปรงแล้วมางอนกันจนถึงมัธยมอะฮะผมว่ามันปัญญาอ่อนไปหน่อยนะอันนี้ผมคิดเองนะคือผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงถ้าคิดยังไงก็ลองเม้นมาไว้แล้วกันจริงๆในเรื่องนี้มีผู้หญิงสองคนนะครับซึ่งก็คือคานาโกะแล้วก็ซาโอรินะคานาโกะเนี่ยเป็นคนที่ชอบพระเอกนะครับแบบชัดเจนว่าชอบเลยแต่ว่าผมไม่นับคานาโกะเข้ามานะครับเพราะว่าผมคิดว่าค่อนข้างจางฮะไม่รู้ผมคิดเองคนเดียวหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่าคานาโกะแบบจางมากครับคือผมไม่คิดว่าเขาจะชนะได้เลยไม่มีโอกาสเลยสำหรับผมแต่สิ่งที่คานาโกะเนี่ยเด่นที่สุดนะครับสำหรับผมก็คือการสารภาพรักครับเป็นการสารภาพรักที่ epic มากๆนะครับคือคานาโกะเนี่ยเป็นไอดอลนะครับและกำลังเหมือนแสดงโชว์อยู่นะและเคียวสุเกะมาปุ๊บโอ้โหมึงสารภาพรักกลางเวทีเลยนะครับคือแบบโอ้โหโอตะยืนรอกันเต็มเลยนะครับสารภาพรักเลยนะครับแต่ก็อย่างที่รู้กันครับก็นกนั่นเองส่วนซารินี่คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ชอบเคียวสุเกะด้วยซ้ำอะแต่ทุกคนที่ผมกล่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นคุโรเนโกะอายาเซมานามิคานาโกะหรือซาโอรินะครับทุกคนดีกว่าคิริโนะหมดเลยฮะไม่ได้แค่บอกว่าคิริโนะเป็นน้องของเคียวสุเกะเลยแย่กว่าอะไรอย่างนี้นะครับในเชิงตัวละครก็แย่ที่สุดอยู่ดีนะครับคิริโนะเป็น type ซึนเดเระที่แบบเราไม่ชอบอะครับคือซึนเดเระแบบหัวรุนแรงครับแบบงองแงนู่นนี่นั่นโน่นมันน่ารำคาญนะพูดตรงๆแล้วก็นิสัยแบบปากร้ายก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับและคือบทมันยัดเยียดมากเลยครับคือแบบรู้เลยว่าเออกูตั้งมาตั้งแต่เริ่มแล้วตอนที่หนึ่งมาเริ่มต้องจบอย่างนี้แต่ระหว่างทางมึงทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอ้าวไอ้มันจะไปจบทางอื่นซะแล้วไม่ได้ไม่ได้ต้อง drift กลับมาทางคิริโนะคือมันฝืนนะครับคือมันดูก็รู้เลยว่าแบบมันฝืนนะครับคือเนื้อเรื่องมันฝืนมากที่จะให้จบแนวเนี้ยมันเลยแบบดูแล้วมันมากเลยนะครับและคือการลงเอยกับคิริโนะเนี่ยคือถ้าเกิดมันลงเอยแล้วคบกันไปเลยนะครับคือคบกันยาวๆคือผมก็เซ็งอยู่แล้วนะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็แบบเออดูโยสุกะโนโซระเป็นตัวอย่างนะครับนอกจากมันคบกันมันกันด้วยนะครับคนอื่นมาเห็นมันแล้วมันก็ยังไม่หยุดนะฮะคือถ้าอยากจะใส่สุดลิ่มทิ่มประตูอย่างนั้นก็ใส่ไปเลยนะครับอย่าไปกลัวแต่สุดท้ายคือมึงก็กลัวอยู่ดีนะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไอเคียวสุเกะมันปฏิเสธผู้หญิงทุกคนนะฮะที่มาขอมันคบที่สามารถอยู่กับมันได้ไปจนแก่เลยเนี่ยนะครับเพื่อมาคบกับน้องมันเป็นระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับ คือการจบแบบนี้มันทำให้เหมือนว่าเราไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ คือสองซีซั่นกับอีกหลายๆ โอ เอ็น เอ เนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เสียเวลานะครับ มันไม่มีตอนจบที่ชัดเจน จบแบบคลุมเครือ แล้วก็ไม่รู้สิครับ มันเหมือนมันไม่สุดนะฮะ คือแทนที่จะจบสุดก็สุดไปเลยสิ คือไม่เข้าใจว่าเธอทำอย่างนี้ทำไม มันกลายเป็นว่ามันรู้สึกเสียเวลาเปล่าครับดูอนิเมะเรื่องนี้ สำหรับใครที่สนใจจะดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถดูได้นะครับที่ Netflix นะครับ ส่วนเวอร์ชัน Light Novel เนี่ยทางสำนักพิมพ์เซนชูนะครับก็ถือลิขสิทธิ์อยู่นะ สามารถหาซื้อได้ทุกที่เลยครับ Shopee ไนอินอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับที่ผมพูดยังไงก็เม้นไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบนะฮะ ส่วนใครชอบคิริโนะชอบ Oreimo ยังไงก็ว่าไปนะครับ เม้นพูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะฮะส่วนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามกูด้วยนะครับ สวัสดีครับ